วันนี้ไม่มีใครทำงานนะครับ เนี่ยบอสเราก็มานั่งทำงานช่วยพ่อด้วยเนี่ยวันนี้พ่อก็แพ็คงานส่งลูกค้านะครับ ก็จะมีบอส ผู้น่ารักของเรานะครับ มาให้กำลังใจพ่อด้วยนะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ บอสกินข้าวหรือยังเนี่ย แม่ป้อนข้าวหรือยังลูก วันนี้พ่อกับบอสก็มาแพ็คงานส่งลูกค้านะครับ บอสฟูก็มาให้กำลังใจพ่อด้วยนะครับ ใช่ไหมลูก หืม ไปเที่ยวไหนมานี่ฮะ หนูไปเที่ยวไหนมา ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รักและก็เอ็นดูน้องนะครับ น้องฟูฟูนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ มาช่วยพ่อแพ็คงานส่งลูกค้านะครับวันหยุดเราก็ไม่ได้พักนะครับ เราก็ทำงานเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วก็จะหาตังค์ ให้บอส ซื้อขนมเยอะๆ ใช่ไหมลูก ฮะ นี่ไง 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 กระเป๋าของบอสส่งให้ลูกค้าวันนี้นะ เห็นไหมนี่กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ครับ กระเป๋าตังค์ ของฟูฟูนะครับ วันหยุดเราก็ทำงานสองพ่อลูกนะครับ พ่อก็แพ็คงาน ลูกก็นอนให้กำลังใจ นะครับ ใช่ไหมลูก วันนี้วันหยุดใช่ไหม ใช่ไหมลูก ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ กดติดตามแล้วก็ ชอบคลิปของบอสมากๆเลยนะครับ ไปแล้วนะคะ